สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมกันในเกมเกรซ ผมจะมาเล่นโซโล่ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขอโทษที เฮ้ย ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย น่าสงสัยจริงๆ เลยนะ น่าสงสัยจริงๆ ว่าฉันอยู่ที่ไหนเอ่ย ได้ อะ มึงไม่มีสิทธิ์เอาตัวรอด เอ้ยลืมไปเราถ่ายคลิปอยู่นี่หว่า โอ้ยลืมไปเลย ถ่ายคลิปอยู่โอ้ย ไม่เคยคุยกับท่านผู้ชมเลยนี่ทุกคนดูนี่นะนี่ผมได้เบ็ดนี้มาแล้วเราจะมาลองรีวิวกัน โดยที่ผมไป enchant แค่หินก้อนเดียวก็ได้หินสี่แล้ว มันจะไม่ค่อยลำบากใช่ไหมเราใช้แบบนี้ฟาร์มมาซื้อเรือกัน เอาตะกี้ คิดว่าผมควรฟาร์มที่ไหนพิมพ์เข้าใต้คอมเมนต์ คลิป EP 3 EP แรกก็ EP 2ไปดูในช่องเก่า ขี้เกียจเอามาลงในนี้ เอาล่ะ ปลาตัวนี้จะเป็นปลาอะไรมาลุ้นกัน โอ้โหมีโอกาส ติดกลายพันธุ์ น่าคลิกเงินไม่เป็นไรทุกคนเราทนได้ จะไม่มีพายุฮูริเคนมาใช่ไหม แซลมอน ทุกคนตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้เลย ปลาเลื่อยนะทุกคน น่าใช่ใช่ไหม Chainsaw Man นะ เอาละได้แล้วอู้ Starfish Legendary มาว่ะ อาจจะได้เสียงรบกวนหน่อยๆเพราะว่า เสียง ตอนนี้เสียงเพลงมันอย่างดังอ่ะ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียน โดยที่วันนี้นอนคิดว่าที่เอาโทรศัพท์มาได้ก็เลยถ่ายคลิปมันเลย อาจจะได้ลงวันเดียวกันนี่แหละ ว่าแซลมอนจีโนต ขอ legendary หน่อยได้ปะ ทุกคนวันนี้เราต้องได้ legendary อย่างน้อย2ตัว ไม่เคยออกเลย ไปอ่าวรถดีไหมเนี่ย มาดูกันว่าเราจะได้ปลาอะไรกลายพันธุ์บ้างเอ้ย เอาปลาเลื่อยแบบไหนนะ โอ้ยอะไรเนี่ยถังปลา ว้าว ฟิว จุดตกปลาที่ดีที่สุด ไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหน เรดาร์เรดาร์ ทุกคนวันนี้เราจะต้องได้ manta ray เปิดมาไม่ได้ วันนี้พวกเราต้องได้ manta ray โอ้ยขยับบ้างสิปลาตัวนี้ ดูจะไปอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วมีออโตโบโอ้ ตอนนี้ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองด้วย เพราะผมก็ป่วยเหมือนกัน แล้วจะตกปลายังไงฮะเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ไอชีเบอร์ เราจะเล่นตกปลา ไปเรื่อยๆแล้วอัดคลิปไปเรื่อยๆเพื่อให้คุณผู้ชมได้ดู ไม่ว่าจะยากเย็นขนาดไหน ผมไม่เคยยอมแพ้อยู่แล้ว8 นาทีแล้วอ่ะไม่เป็นไรทุกคน รอบนี้ใส่นัว ใส่นัวแบบไม่หยุดยั้ง ให้ทุกคนมาดูอันนี้น่ะฉลามพยาบาลปะ โอ้ทุกคนเดาผิดผมจะร้องไห้ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ อะไรเกินเดือน จะฟาร์มไปเรื่อยๆมันก็ไม่ได้ เอาล่ะ legendary ไม่มาเลยทุกคน เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วทุกคน มาแล้ว มาแล้ว มันทะเลของเรา มันทะเล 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 แล้วมันเป็นเฮเว่นด้วย เปามานี่หน่อยเปา ตกปลากันเปล่า เอาทุกคนตอนนี้เพื่อนผมยังไม่ว่างในการตกปลาเพราะว่าเพื่อนเป็นอะไรกันไม่รู้ เพื่อนผมชื่อเปา ซึ่งถ้าอยากแอดเข้าไปไม่บอกนะว่าใครดีอะไร legendary มงกุฎเบส
ไอโอไอเปาวะ
ทำไมวะ
เอออยู่ไหนวะ
ในห้องน้ำ มันอยู่หลังห้องน้ำ ที่เห็นนะ ไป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 คนจะอัดคลิปเนี่ย คนอัดคลิปอยู่
อยู่ไหน
เออ ไม่รู้มันเข้าไปข้างหลังมันก็ในเวที แล้วทุกคนตอนนี้มันก็ใกล้จะเช้าแล้ว แนะนำตัวหน่อยสิไอ้แมวแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมชื่อเบล
แนะนำตัวได้ฮิมากๆ เอาละทุกคนเพื่อนผมแนะนำตัวได้เฮียมากๆ โดยที่เราจะ โอ้ยได้พิเศษน้ำหนักสูงสุดไหม ทุกคนเมื่อไหร่เราจะตกได้เม่นทะเล ไม่ไหวเลย ฉันจะใช้ที่ มีเบ็ดนางฟ้า เก่งกว่าผม ไม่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 นะทุกคนเพื่อนผมมันโทรมาตอนนี้ ทุกคนตอนนี้ฮะ เออ ตอนนี้ก็มีอยู่ ทุกคน ผมจะตกปลาตัวสุดท้ายแล้ว ผมก็จะทำการจบคลิป หรือว่าจะอยู่กับคุณผู้ชมต่อไป ไม่รู้สิคุณผู้ชม ยังไงก็ได้ ไปทุกคน บ๊ายบาย